เรื่องราวของอากินักดนตรีหนุ่มนะครับที่ต้องประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก่อนจะได้เล่นคอนเสิร์ตสำคัญในชีวิตแล้วเขาก็ทิ้งไว้เพียงเครื่องเล่นเทปเครื่องโปรดเอาไว้ทำให้แฟนสาวในใจสลายเลยครับแล้วสมาชิกในวงเนี่ยก็ต่างแยกย้ายกันไปแต่แล้วเนี่ยปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นเมื่อโซตะเด็กหนุ่มคนนึงนะครับได้บังเอิญมาเจอเครื่องเล่นเทปเครื่องนั้นและเมื่อกดเล่นเทปนะครับอากิเนี่ยก็เข้าไปในร่างของโซตะทันทีแต่ทว่าจะมีเวลาเพียงแค่สามสิบนาทีเท่านั้นครับในการใช้ร่างในแต่ละครั้งสุดท้ายแล้วอากิจะใช้โอกาสนี้กลับไปสานฝันของตัวเองได้สำเร็จหรือเปล่าไปติดตามรับชมการสปอยได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Our thirty Minute Session เทปลับสลับร่างมารัก หนังได้เริ่มมาในปี สองพันสิบสาม นะครับ อากิพระเอกของเรากับเพื่อนอีกสามคนกำลังวิ่งไปดูคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นกลางสวนแห่งหนึ่ง และเขาก็ได้พบกับคานะนางเอกของเรื่องนี้เป็นครั้งแรกครับ และในตัวของพระเอกเนี่ยก็รักในเสียงดนตรีมาก และก็ใช้เสียงเพลงเนี่ยในการสานสัมพันธ์กับนางเอก จากนั้นต่อมาในปี สองพันสิบห้า นะครับ นางเอกกับพระเอกเนี่ยก็เริ่มฟอร์มวงดนตรีด้วยกัน แล้วในปี สองพันสิบหก นางเอกกับพระเอกเนี่ยก็เป็นแฟนกันครับ แล้วต่อมาในปี สองพันสิบเจ็ด นางเอกกับพระเอกเนี่ยก็ได้ออกซีดีเพลงเป็นครั้งแรกจนถึงในปี สองพันสิบแปด วงของพระเอกเนี่ยก็มีโอกาสได้ร่วมงานเทศกาลดนตรีตามความฝัน แต่ว่ายังไม่ทันได้ขึ้นคอนเสิร์ตเลยครับ พระเอกของเราก็มาประสบอุบัติเหตุจากไปซะก่อน ทิ้งไว้เพียงเครื่องเล่นเทปที่ตกอยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งเท่านั้นจากนั้นหนึ่งปีต่อมานะครับ โซตะเด็กหนุ่มที่มีโลกส่วนตัวสูง เขานั้นก็ได้เข้ารับการสัมภาษณ์งานหลังจบมหาวิทยาลัย แต่ดูเหมือนว่าด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนไม่ชอบเข้าสังคมนะครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่โดนใจคณะกรรมการ โซตะนั้นก็เลยไม่ผ่านการสัมภาษณ์ในครั้งนี้ แล้วในวันหนึ่งเนี่ยโซตะก็ไปที่สระว่ายน้ำเก่าแห่งหนึ่ง แล้วก็ได้พบกับเครื่องเล่นเทปของพระเอกครับโซตะนั้นก็เลยลองกดเล่นเทปคลาสเซ็ตที่มีอยู่ในนั้นดู แล้วมันก็มีเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้น โซตะได้เห็นตัวเองกำลังวิ่งออกจากสระน้ำ โซตะเนี่ยก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเขานั้นก็พยายามสัมผัสสิ่งของที่อยู่รอบตัวนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้ แล้วร่างของโซตะเนี่ยก็วิ่งมาหานางเอก พร้อมกับทักทาย แต่นางเอกก็ถามกลับมานะครับว่าคุณเป็นใคร โซตะก็ตามมาเห็นร่างตัวเองที่พยายามกอดนางเอกครับ แล้วอยู่ๆเนี่ยเสียงเครื่องเล่นเทปก็หยุดลง จากนั้นโซตะก็ได้กลับมาเข้าร่างตัวเองแบบงงๆ นางเอกเนี่ยก็ได้ผลักโซตะจนล้มลงไปนะครับ แล้วก็ปรากฏร่างของพระเอกที่กระเด็นออกมาจากร่างของโซตะแทนแล้วพระเอกนั้นก็พยายามจะตามนางเอกเข้าไปในบ้าน แต่ว่าเขานั้นก็ไม่สามารถสัมผัสสิ่งรอบตัวได้ครับ โซตะนั้นก็เลยทดลองกดเล่นเทปอีกครั้ง และเมื่อกดเล่นเทปนะครับ พระเอกเนี่ยก็สลับเข้าไปอยู่ในร่างของโซตะ แล้วโซตะก็ถูกผลักออกมา ล่องลอยอยู่นอกร่างกายของตัวเอง จากนั้นในวันต่อมานะครับ พระเอกเนี่ยก็ตามติดโซตะไปทุกที่ โซตะนั้นก็หาข้อมูลนะครับ จนรู้ว่าพระเอกเนี่ยคือนักร้องดาวรุ่งที่เสียชีวิตไปเมื่อหนึ่งปีก่อน พระเอกเนี่ยก็ได้ตามติดตลอดนะครับ จนมาเห็นนางเอกอีกครั้งในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้รู้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยวงดนตรีที่เคยร่วมกันทำกับเพื่อนได้ถูกยุบไปแล้ว แล้วพระเอกเนี่ยก็พยายามตามไปถามนางเอกครับ แต่เขานั้นก็สื่อสารกับนางเอกไม่ได้ และพอเช้าวันต่อมาโซตะก็ได้ไปสัมภาษณ์งาน แล้วพระเอกก็ตามไปด้วยเหมือนเดิมครับ พระเอกเนี่ยก็ตามตื้อขอยืมร่างโซตะเพื่อจะไปหานางเอก แต่ว่าโซตะก็ไม่ยอมครับ พระเอกก็เลยยื่นข้อเสนอไปนะครับว่าให้เขาเนี่ยสลับร่างเข้าไปสัมภาษณ์งานแทนโซตะ และด้วยความช่างพูดแล้วก็มนุษยสัมพันธ์ดีของพระเอกครับ มันก็เลยทำให้โซตะเนี่ยผ่านการสัมภาษณ์รอบแรกไปได้อย่างง่ายดาย โซตะนั้นก็เลยต้องทำตามสัญญา ซึ่งหลังจากนั้นนะครับพระเอกก็พาโซตะมาที่ร้านของเพื่อนเขาที่เคยทำวงด้วยกันนะครับ แล้วก็ให้โซตะเนี่ยกดเทปสลับร่าง พระเอกได้ใช้ร่างโซตะเข้าไปทักทายเพื่อนครับ และในระหว่างที่พระเอกเข้าไปในร้าน โซตะที่รออยู่ด้านนอกเนี่ยก็เห็นภาพอดีตของพระเอกที่กำลังเล่นดนตรีกับเพื่อนแล้วก็นางเอกในร้านแห่งนั้น ซึ่งมันก็ดูมีความสุขเป็นอย่างมาก และพอในเช้าวันต่อมานะครับพระเอกในร่างของโซตะก็ได้มาที่ร้านของเพื่อนในวงอีกครั้ง แล้วเขาก็ได้ทำความสะอาดครับ จัดร้านเพื่อพยายามรื้อฟื้นความหลังให้กับเพื่อน แต่ว่าทุกครั้งที่เทปหยุดเล่น โซตะก็จะกลับเข้ามาในร่างนะครับ แล้วก็จะทำตัวไม่ถูกในทุกครั้ง โซตะกับพระเอกเนี่ยก็สลับร่างกันทั้งวันเลยครับ และตัวพระเอกเองเนี่ยก็พยายามจะไปหาเพื่อนทุกคนเลยนะครับ เพื่อจะชวนให้กลับมาร่วมวงกันอีกครั้ง และในคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็บ่นโซตะนะครับว่าระยะเวลาสลับร่างเนี่ยมันสั้นไปหน่อย เพราะว่าเล่นเทปได้เพียงแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้น ก่อนที่โซตะจะเข้านอนครับพระเอกก็ขอสลับร่างในช่วงที่โซตะเนี่ยนอนหลับเพื่อเขานั้นจะเล่นเกมต่อ แล้วพระเอกเนี่ยก็ดันไปเจอกับเพลงที่โซตะได้แต่งไว้ในคอมครับ พระเอกเนี่ยก็เลยแอบอัพเพลงนั้นขึ้น YouTube แล้วเมื่อโซตะตื่นขึ้นมาเนี่ยก็หัวเสียมากครับที่พระเอกเนี่ยไม่ขออนุญาตก่อน จากนั้นพระเอกก็ได้แอบเอาชื่อวงไปสมัครขึ้นโชว์ที่ผับนะครับ แล้วพอเพื่อนๆรู้เนี่ยก็โวยวายใหญ่เลย ที่พระเอกเนี่ยไปสมัครเองโดยที่ไม่บอกพวกเขา และหลังจากเถียงกันสักพักนะครับเพื่อนคนหนึ่งในวงก็ได้พูดถึงการทำวงด้วยกันอีกครั้งขึ้นมา แต่ว่าหลังจากที่พระเอกตายไปเนี่ยนางเอกก็ไม่อยากเล่นดนตรีอีกเลยครับ ทุกคนเนี่ยก็เลยเริ่มคิดนะครับว่าถ้าพระเอกยังมีชีวิตอยู่ แล้วเห็นเพื่อนในวงเป็นแบบนี้จะรู้สึกยังไงสองคนในวงก็เลยอยากจะกลับมาทำวงอีกครั้งครับ แต่ว่าอีกคนเนี่ยก็บอกนะครับว่าไม่เอาด้วย แต่พอถึงวันซ้อมจริงเนี่ยเพื่อนคนที่บอกว่าไม่เอาด้วย กลับมาถึงห้องซ้อมเป็นคนแรกซะอย่างนั้น และต่อมาเมื่อถึงวันขึ้นโชว์นะครับพระเอกก็ได้ชวนโซตะเนี่ยมาดูวงเล่น แต่พอเริ่มเล่นไปเนี่ยคนในผับก็ไม่สนใจวงของพระเอกเลยครับ จนพระเอกเนี่ยขอให้โซตะกดเทปสลับร่าง แล้วพระเอกในร่างของโซตะก็ขึ้นไปบนเวที เพื่อนๆในวงเนี่ยก็ต่างพากันหงุดหงิดเลยครับ แต่พอพระเอกเริ่มเล่นดนตรีแล้วก็ร้องเพลง พวกเพื่อนเนี่ยก็ถึงกับงง แล้วก็เริ่มเล่นเพลงกับพระเอก มันก็เลยทำให้คนในผับเนี่ยเริ่มหันมาสนใจเพลงของพวกเขา แล้วต่อมาเนี่ยเมื่อนางเอกตามเข้ามาที่ผับนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยส่งบัตรคอนเสิร์ตไปให้ เมื่อนางเอกมาเห็นพระเอกในร่างของโซตะร้องเพลง มันก็ทำให้เธอเนี่ยนึกถึงตอนที่ตัวเองได้เล่นดนตรีกับพระเอกครับ ส่วนโซตะที่ออกจากร่างเนี่ยก็ยืนมองหน้าเวที แล้วก็เห็นภาพในอดีตของพระเอกอีกครั้ง ซึ่งหลังจากจบโชว์นะครับพระเอกในร่างโซตะก็วิ่งออกมากอดนางเอก พร้อมกับขอบคุณนะครับที่ยอมมาดูโชว์ของวง จากนั้นเนี่ยเพื่อนในวงก็ชวนโซตะไปดื่มฉลอง แล้วก็ชมนะครับว่าร้องเพลงเก่งมาก เหมือนกับอากิเลย พระเอกที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ยก็หัวเราะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าฉันร้องเอง แต่มันก็ไม่มีใครได้ยินเขาหรอกครับ ต่อมาในคืนนั้นนะครับโซตะก็บอกพระเอกนะครับว่าจะยอมให้พระเอกเนี่ยใช้ร่างของเขาได้ไม่มีกำหนด โซตะเนี่ยชอบตอนที่ออกจากร่างมากกว่า เพราะไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครมาคุยด้วย มันคือสวรรค์ชัดๆ แต่พระเอกก็แย้งกลับไปนะครับว่า นั่นมันนรกชัดๆเลยนะโซตะเนี่ยก็ได้ทำข้อตกลงกับพระเอกครับว่าจะต้องทำหน้าที่แทนเขาทั้งเรื่องการสัมภาษณ์งานไปงานสังสรรค์และก็เรื่องที่ต้องวุ่นวายกับผู้คนทั้งหมดซึ่งพระเอกเองนั้นก็อยากจะกลับไปหานางเอกแล้วก็ทำวงดนตรีด้วยครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยดีลกันลงตัวจากนั้นวันต่อมานะครับเพื่อนๆเนี่ยก็พากันไปหานางเอกที่บ้านในขณะที่แม่นางเอกกำลังเอาหนังสือออกมาตากแดดพระเอกในร่างของโซตะก็เนียนไปที่บ้านนางเอกด้วยครับส่วนโซตะเนี่ยก็ล่องลอยไปทั่วบ้านของนางเอกพอเทปตัดเนี่ยโซตะก็สลับร่างเข้าไปในตัวเองอีกครั้งแล้วก็ได้คุยกับนางเอกโซตะก็ถามนางเอกนะครับว่าตากหนังสือแบบนี้ไปเพื่ออะไรนางเอกก็ตอบกลับมานะครับว่าเป็นการตากไล่แมลงหนังสือเนี่ยจะได้หายใจด้วยและในระหว่างที่สลับร่างกับพระเอกนะครับโซตะก็เห็นอดีตพระเอกกับนางเอกในตอนที่นางเอกถามพระเอกนะครับว่าทำไมชอบฟังเทปคาสเซ็ตพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าเพราะมันอุ่นกว่าไงแล้วนางเอกกับพระเอกเนี่ยก็เปิดเพลงจากเครื่องเล่นเทปฟังด้วยกันครับก่อนที่จะหันหน้ามาแล้วก็จูบกันซึ่งต่อมาในคืนนั้นก่อนจะกลับบ้านนะครับเพื่อนๆก็บอกกับนางเอกนะครับว่าจะรับโซตะเข้ามาในวงและก็ชวนนางเอกเนี่ยกลับมาทำวงด้วยกันอีกครั้งแต่ว่านางเอกเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับแล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ว่างเลยเพื่อนๆนั้นก็เลยไม่อยากตื้อนางเอกให้รำคาญแล้วพอทุกคนกลับบ้านไปนะครับนางเอกก็ดันเจอมือถือของโซตะที่เขานั้นลืมเอาไว้เธอนั้นก็เลยเอามือถือมาคืนให้ที่ร้านครับแล้วก็เห็นโซตะเนี่ยกำลังเล่นเปียโนอยู่นางเอกนั้นก็เอามือถือไปคืนให้กับโซตะแล้วก็เผลอเล่นเปียโนกับโซตะก่อนที่เธอเนี่ยจะนึกบางอย่างได้นะครับแล้วก็ขอตัวกลับแต่ว่าโซตะก็ได้เรียกนางเอกเอาไว้และก็ให้ลองเล่นเปียโนด้วยกันอีกครั้งโซตะกับนางเอกเนี่ยเล่นเปียโนด้วยกันอย่างสนุกสนานแล้วพระเอกเนี่ยก็เข้ามายืนดูทั้งคู่อยู่เงียบๆครับก่อนกลับเนี่ยโซตะก็บอกนางเอกนะครับว่าพรุ่งนี้ทางวงจะไปซ้อมกันที่สตูดิโอของคุณยูชิอิแล้วนางเอกเนี่ยก็เดินออกจากร้านไปแล้วในจังหวะนั้นเครื่องเล่นเทปเนี่ยก็เริ่มบันทึกเสียงอัตโนมัติและมันก็มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างของพระเอกจากนั้นในวันต่อมานะครับพระเอกในร่างของโซตะก็กำลังซ้อมดนตรีอยู่พอเครื่องเล่นเทปหยุดนะครับพระเอกเนี่ยก็ถูกผลักออกจากร่างโซตะก็เลยเล่นกีตาร์ต่อไม่ได้ครับแล้วก็ขอไปกดเทปเพื่อสลับร่างใหม่แต่เพื่อนๆที่เคยเห็นโซตะเล่นเปียโนจากคลิปที่อัพขึ้น YouTube เขานั้นก็เลยขอให้โซตะเนี่ยลองเปลี่ยนไปเล่นเปียโนแทนกีตาร์ครับโซตะเนี่ยเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงได้ดีมากและเพื่อนๆในวงเนี่ยยิ่งดูก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้โซตะมาเป็นสมาชิกใหม่ในวงแล้วโซตะเนี่ยก็เริ่มชอบสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่มากๆครับส่วนพระเอกเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าเขานั้นเป็นส่วนเกินไปแล้วนะครับในตอนนี้และหลังจากซ้อมเสร็จนะครับคุณโยชิอิก็เอากีตาร์ของพระเอกมาให้กับโซตะเพื่อนๆในวงเนี่ยก็ขอฟังเพลงที่โซตะแต่งอีกครั้งพระเอกได้ยืนฟังเนี่ยก็เริ่มรู้สึกไม่พอใจครับที่กำลังถูกโซตะเนี่ยเข้ามาแทนที่และคุณโยชิอิก็ยื่นผังงานแสดงในเทศกาลดนตรีให้กับทุกคนดูครับและก็บอกนะครับว่าวงเอ็กโคของพวกเขาจะได้เข้าร่วมเทศกาลดนตรีในปีนี้ด้วยทุกคนเนี่ยก็ต่างพากันดีใจใหญ่เลยครับต่อมาเนี่ยพระเอกก็พยายามทวงวงดนตรีของตัวเองคืนจากโซตะนะครับแต่ว่าโซตะนั้นก็ไม่ได้ยินเพราะว่าเขานั้นใส่หูฟังอยู่พอถอดหูฟังออกมาเนี่ยพระเอกก็ถามโซตะนะครับว่าสนุกใช่ไหม ที่ได้เล่นดนตรีกับใครสักคนโซตะเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าตอนเล่นดนตรีมันรู้สึกว่ายังมีชีวิตอยู่แล้วโซตะก็ถามพระเอกกลับไปนะครับว่าเทปที่อยู่ในเครื่องเล่นเทปเนี่ยอัดอะไรไว้พระเอกก็บอกนะครับว่าเขาอัดทุกอย่างมันเป็นเทปที่ใช้ตั้งแต่ตอนตั้งวงเมื่อไรที่นึกไอเดียใหม่ขึ้นมาได้เขานั้นก็จะอัดทับไปเรื่อยๆโซตะก็เลยถามกลับไปนะครับว่าถ้าแบบนั้นเนี่ยของเก่าก็หายหมดสินะพระเอกเนี่ยก็ตอบกลับมานะครับว่าไม่เป็นไรเพราะฉันคิดจะทำวงกับเพื่อนๆไปตลอดชีวิตอยู่แล้วแล้วต่อมาเนี่ยโซตะกับพระเอกก็คุยกันเรื่องที่นางเอกไม่ยอมกลับมาร่วมวงนะครับแล้วก็บอกพระเอกไปนะครับว่าถ้ามีสักเพลงที่ทำให้นางเอกอยากกลับมาร่วมวงได้ก็คงดีพระเอกเนี่ยก็เลยขอให้โซตะเนี่ยช่วยแต่งเพลงขึ้นมาใหม่ครับแล้วจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ช่วยกันแต่งเพลงซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็ได้สอนให้โซตะเล่นกีตาร์ด้วยทั้งคู่เนี่ยสลับตัวกันไปมานะครับจนทำเพลงสำเร็จแล้วเพื่อนๆในวงเนี่ยก็ตกลงกันนะครับว่าจะส่งเพลงให้กับนางเอกฟังพระเอกกับโซตะเนี่ยก็ค้านไปนะครับว่าถ้าจะส่งเพลงให้นางเอกฟังต้องส่งเป็นเทปคาสเซ็ตเท่านั้นซึ่งในคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็บอกกับโซตะนะครับว่าจะชวนนางเอกมาออกเดทแล้วก็ให้เทปเพลงที่แต่งใหม่กับนางเอกด้วยพระเอกเนี่ยได้สั่งให้โซตะอยู่ซ้อมกีตาร์ไปนะครับส่วนเขานั้นจะสลับร่างไปเดทกับนางเอกเองและในเช้าวันต่อมาพระเอกในร่างของโซตะก็มาชวนนางเอกไปเดทครับพระเอกกับโซตะเนี่ยก็สลับร่างกันไปมาตลอดเวลาที่ได้ออกเดทกับนางเอกแล้วบางช่วงก็เป็นโซตะบางช่วงเนี่ยก็เป็นพระเอกจนพระเอกเนี่ยเริ่มสงสัยนะครับว่าเวลาสลับร่างเนี่ยมันเริ่มสั้นลงผิดปกติพระเอกก็เลยบอกโซตะไปนะครับว่านางเอกเนี่ยเป็นแฟนของเขานะโซตะก็บอกกลับมานะครับว่าเราเนี่ยใช้ร่างเดียวกันแฟนนายเนี่ยก็เหมือนแฟนฉันแหละเอ๊ะอย่างนี้ก็ได้เหรอและหลังจากที่เดินเล่นไปทั่วเมืองแล้วนะครับพระเอกในร่างของโซตะก็ไปนั่งพักกับนางเอกที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งนางเอกได้หลับอยู่แล้วพระเอกก็ก้มหน้าไปหานางเอกเพื่อจะจูบพอนางเอกลืมตาขึ้นมาก็เหมือนจะยอมให้พระเอกในร่างของโซตะจูบนะครับแต่ว่าตอนนี้พระเอกกลับรู้สึกผิดหวังที่นางเอกเนี่ยเหมือนจะมีใจให้กับโซตะซะอย่างนั้นพระเอกก็เลยไม่จูบนางเอกครับแล้วก็ให้เทปเพลงใหม่กับนางเอกและก็ชวนให้ไปเล่นดนตรีด้วยกันแต่นางเอกก็ปฏิเสธนะครับว่าฉันไม่เหมาะกับอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่เหมาะกับดนตรีด้วยแต่ว่าหมอนั่นซึ่งก็หมายถึงพระเอกนะครับได้ดึงฉันเข้าไปเกี่ยวด้วยเสมอ และชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็มีความสุขมากกว่าพระเอกได้ยินแบบนั้นก็เสียใจมากครับแล้วก็พยายามจะบอกนางเอกเรื่องที่เขาสลับร่างกับโซตะแต่ว่าเทปเนี่ยก็ดันหยุดเล่นซะก่อนพระเอกนั้นก็เลยไม่ทันได้บอกความจริงและโซตะเนี่ยก็กลับเข้ามาในร่างแล้วนางเอกก็ขอตัวกลับไปแต่ว่าโซตะเนี่ยก็ตามมาจับมือนางเอกนะครับแล้วก็พาเธอไปที่สระน้ำเก่าที่พระเอกเนี่ยชอบมาโซตะได้เล่านะครับว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นครูสอนเปียโนแต่ว่าเสียชีวิตตอนที่โซตะอยู่มอต้นคุณครูก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยช่วยเป็นเพื่อนกับโซตะเพราะว่าเขานั้นน่าสงสารแต่โซตะเนี่ยก็ไม่ชอบให้ใครมาสนใจครับนางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่ทะเลาะกับพระเอกให้โซตะฟังแล้วก็สารภาพด้วยนะครับว่าเธอเนี่ยต้องพยายามหาอะไรทำตลอดเวลาเพื่อไม่ให้คิดถึงพระเอกเพราะว่าเธอเนี่ยยังคิดถึงพระเอกอยู่เสมอแล้วนางเอกเนี่ยก็ร้องไห้ออกมาโซตะก็เลยโอบไหล่นางเอกนะครับแล้วก็ปลอบไปนะครับว่าเราเนี่ยไม่ต้องลืมก็ได้เหมือนดวงดาวที่ห่างกันไปพักหนึ่งแต่เมื่อถึงเวลามันก็จะวนกลับมาอยู่จุดเดิมคนสำคัญก็เหมือนกันมันไม่มีทางที่จะเลือนหายไป ซึ่งในขณะที่โซตะพูดนะครับเทปคลาสเซ็ตในเครื่องเล่นเทปเนี่ยก็บันทึกอัตโนมัติอีกครั้งแล้วร่างของพระเอกเนี่ยก็เริ่มเลือนลางลงไปอีกแล้วในคืนนั้นเนี่ยโซตะก็ได้ให้เทปเพลงกับนางเอกไปและก็ขอให้เก็บเอาไว้เพราะว่าทุกคนในวงนั้นคิดถึงนางเอกแล้วจากนั้นวันต่อมาระหว่างจะเริ่มซ้อมดนตรีนะครับนางเอกก็มาถามโซตะนะครับว่าทำไมมีเครื่องเล่นเทปของพระเอกอยู่พระเอกเนี่ยยังอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่โซตะอยู่กับนางเอกนางเอกเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าพระเอกยังอยู่ใกล้ๆพระเอกนั้นก็พยายามจะขอให้โซตะสลับร่างครับแต่ว่าโซตะเนี่ยไม่ยอมสลับซะอย่างนั้นเพื่อนในวงเนี่ยก็ต่างเข้ามาช่วยกันเรียกสตินางเอกแล้วก็บอกนะครับว่าอย่าจมกับอดีตส่วนโซตะก็บอกกับนางเอกไปนะครับว่าผมไม่ใช่คุณอากิแล้วเขานั้นก็วิ่งหนีไปพระเอกเนี่ยได้ตามโซตะมาที่สระว่ายน้ำเก่าครับแล้วเขาก็ต่อว่าโซตะที่หนีปัญหาโซตะก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยรีบเปลี่ยนตัวแล้วก็ไปบอกทุกคนว่าความจริงเป็นยังไงแต่พระเอกก็บอกให้โซตะเนี่ยดูเครื่องเล่นเทปในตอนนี้ที่มันเปลี่ยนเป็นสีใสเกือบทั้งหมดแล้วตอนนี้เนี่ยความทรงจำของพระเอกก็ถูกความทรงจำใหม่อัดทับเข้าไปนะครับมันทำให้เวลาในการสลับตัวเนี่ยสั้นลงและเมื่อโดนอัดเทปทับทั้งหมดพระเอกเนี่ยก็คงจะต้องหายไปในที่สุดโซตะเนี่ยก็เลยส่งข้อความไปบอกเพื่อนในวงนะครับว่าเขานั้นขอไม่ร่วมเล่นดนตรีในงานเทศกาลแล้วและในคืนนั้นเนี่ยพระเอกก็ได้ไปหานางเอกแล้วก็เห็นนางเอกกำลังนั่งมองดาวอยู่นะครับก่อนที่จะเก็บเทปคาสเซ็ตที่พระเอกเคยให้เอาไว้ลงไปในกล่องแล้วก็เอาแต่ร้องไห้แล้วพระเอกก็ได้นึกย้อนไปในวันแรกที่ได้เจอกับนางเอกในเทศกาลคอนเสิร์ตนึกถึงความสุขตอนที่ได้ดูคอนเสิร์ตกับเพื่อนแล้วพระเอกเนี่ยก็กลับมาหาโซตะครับและเขาก็ถามโซตะนะครับว่าแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าจะไม่เจอกับนางเอกแล้วก็เพื่อนในวงอีกโซตะนั้นก็ย้อนถามกลับไปนะครับว่าแล้วจะให้ทำยังไงถ้าสร้างความทรงจำใหม่ขึ้นอีกพระเอกก็จะต้องหายตัวไปในที่สุดแล้วโซตะก็ถามพระเอกต่อนะครับว่านายทำใจได้เหรอที่จะไม่ได้พบกับนางเอกกับเพื่อนอีกแล้วพระเอกก็เลยเล่าเรื่องราวตอนที่เจอกับนางเอกกับเพื่อนให้โซตะฟังครับแล้วก็บอกโซตะนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้สัมผัสความสุขจากบนเวทีพร้อมกับเพื่อนๆต่อให้ฉันต้องหายไปฉันก็ยอมและเขาก็ได้ขอยืมใช้ร่างโซตะอีกครั้งแต่ว่าโซตะเนี่ยก็ยืนยันไปนะครับว่าฉันไม่อยากจะอัดทับนายพร้อมกับสั่งให้พระเอกเนี่ยไปสอบสัมภาษณ์งานรอบสุดท้ายแทนตัวเขาด้วยในวันพรุ่งนี้ตามที่เคยตกลงเอาไว้ซึ่งในเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับโซตะก็ตื่นมาแต่ไม่เจอกับพระเอกเพื่อนในวงเนี่ยก็ต่างมาขอร้องให้โซตะไปเล่นดนตรีด้วยกันนะครับแต่ว่าโซตะก็ปฏิเสธไปจากนั้นเนี่ยโซตะก็ไปสัมภาษณ์งานและในระหว่างสัมภาษณ์โซตะก็นึกถึงเรื่องราวที่พระเอกเคยพาเขาออกไปพบโลกใหม่นะครับที่มันไม่ใช่ตัวเองแล้วเขาเนี่ยก็รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบชีวิตแบบที่ได้ทำกับพระเอกมากที่สุดโซตะนั้นก็เลยรีบวิ่งไปที่งานแสดงดนตรีครับแล้วในจังหวะนั้นเนี่ยนางเอกก็รีบไปที่งานแสดงดนตรีเหมือนกันแล้วโซตะกับนางเอกก็มาถึงคอนเสิร์ตพร้อมกันเลยนะครับนางเอกก็ได้บอกโซตะนะครับว่าอยากเล่นเพลงใหม่ร่วมกับโซตะแล้วก็วงโซตะได้มองพระเอกที่ยืนอยู่ด้านหลังนางเอกพร้อมกับพูดขึ้นมานะครับว่าขอโทษด้วยนะครับผมมาที่นี่เพื่อเล่นดนตรีกับทุกคนแล้วก็กับคุณด้วยพระเอกได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจครับและก่อนที่จะขึ้นเล่นดนตรีนะครับโซตะก็ได้สารภาพนะครับว่าเครื่องเล่นเทปเนี่ยเป็นของพระเอกแล้วพระเอกก็ขอให้โซตะสลับร่างพอสลับร่างกันนะครับพระเอกในร่างของโซตะก็ได้บอกกับเพื่อนในวงนะครับว่า ความจริงเนี่ยผมเก็บได้ แต่ผมไม่อยากจะเอาไปคืน เพราะผมเป็นแฟนคลับตัวยงของวง แล้วก็รักวงนี้มากๆ แล้วพระเอกเนี่ยก็เรียกนางเอกนะครับว่าคุณคานะ แบบที่โซตะเนี่ยเคยเรียก และพระเอกในร่างของโซตะก็ได้ขึ้นเล่นดนตรีพร้อมกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน โดยที่มีโซตะเนี่ยยืนมองพระเอกอยู่หน้าเวที จนกระทั่งเวลาในเทปคาสเซ็ตเนี่ยค่อยๆหมดลงไปนะครับ ร่างของพระเอกเนี่ยก็ค่อยๆเลือนหายไปทีละน้อย โซตะได้ยืนมองพระเอกพร้อมกับน้ำตาคลอนะครับ ก่อนที่เขาจะถูกดึงกลับเข้าไปในร่าง แล้วคอนเสิร์ตเนี่ยก็ยังคงเล่นต่อไปเรื่อยๆ โซตะได้กลายมาเป็นสมาชิกใหม่ในวง และก็สร้างความทรงจำใหม่ซ้ำลงบนความทรงจำของพระเอกที่ยังไม่เคยเลือนหายไปจากใจของทุกคน แล้วหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ เวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่านะครับ ถ้ามีสิ่งไหนที่อยากจะทำให้รีบลงมือทำเลยนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีสิ่งที่อยากทำอยู่หรือเปล่าในตอนนี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ